ณวันนี้ พร้อมมากแค่ไหนเพราะว่ามีข่าวว่าจะเป็นเป้าสำคัญที่จะโดนถล่มด้วยค่ะ
เอาผมว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ เราข้อมูลในการที่เรา หักกบหรือหักล้างข้อกล่าวหามากกว่านะครับแล้วก็เพื่อนสมาชิก ซึ่งเป็นทั้งรัฐฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านเองในสภาเองก็ ก็จะนั่ง ฟังแล้วก็ดูข้อมูลที่เราอภิปราย โต้ตอบโต้หักล้างไปว่าสิ่งที่เราพูดนั้นน้ำหนักของใครมีมากกว่ากัน ผมเชื่อว่าในสิ่งที่ข่าวต่างๆออกไปมัน ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราอยู่ใน ในเรื่องของรัฐบาลและเรื่องเรื่องของมติพรรค แต่ละพรรคด้วยกันนะครับ ไม่น่ามีประเด็นอะไร
ท่านรัฐมนตรีค่ะที่เป็นเกณฑ์ข้อสอบคาดว่าน่าจะเป็นตรงไหมคะจะถูกสับขาหลอกไหมคะท่าน
ผมเป็นคนที่ชอบเดาอะไรถูกอยู่แล้วนะทุกครั้งนะฮะผมว่า คงไม่มีอะไรเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของการทำงานนะครับแล้วก็ ในส่วนที่เขาอาจจะกล่าวหาเรา เพิ่มเติมในเรื่องของการอะไรข้อสุดท้ายอะไรยุยงปลุกปั่น ให้ ไม่เห็นไม่เห็นด้วยคนเห็นต่าง ในสิ่งที่เราเกิดมาตั้งแต่ชีวิตเราเกิดมาตั้งแต่เด็กนะครับเราก็รับการปลูกฝังมาในเรื่องของ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่เด็กนะครับเราเองในสิ่งที่พี่น้องประชาชน ที่เขาจะออกมา เรียกร้องในสิทธิเสรีภาพในหลักประชาธิปไตย เราเอง ไม่สามารถไปห้ามเขาได้นะครับแต่ในสิ่งหนึ่งคนเรา มีความเห็นต่างได้แต่ก็ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายในรัฐธรรมนูญนะครับในส่วนนี้ผมเองก็ ก็พร้อมที่จะตอบทุกเรื่องนะครับในสิ่งที่เราคิดว่าเราสิ่งที่ที่เราถูกต้อง ในสิ่งที่ พ่อแม่เราสอนมาแต่เด็กนะครับเราเองก็ยืนหยัดในสิ่งที่ หลักของความเป็นจริงนะครับเราเองก็เป็นคน ที่ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่เกิดนะครับ
ท่านรัฐมนตรีค่ะมีข่าวว่าทางสสเอ่อสสพรรคร่วมรัฐบาลนะคะต่อสายถึงฝ่ายค้านขอข้อสอบนะคะในฐานะรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายมีการคุยกับฝ่ายค้านบ้างไหมคะ
อ๋อไม่ได้คุยครับเพราะว่าผมเชื่อว่าวันนี้ฝ่ายค้าน เองหรือฝ่ายรัฐบาลเองหรือผู้ที่โดนอภิปรายเองก็ไม่กล้าไปเจอกันเนี่ยฮะเพราะว่าถึงรู้จักกันก็ไม่กล้าเจอกันกลัวจะหาว่า มาเตรียมกันอะไรเงี้ยนะฮะก็คงเป็นเรื่องที่ ต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับแล้วก็ ในเพื่อนฝ่ายค้านเองหลายๆคนที่จะเป็นผู้อภิปรายก็ ในส่วนนั้นก็รู้จักหลายคนนะครับแต่ว่าต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับแล้วเราเองก็ ก็ขอให้ทุกคนทำหน้าที่ ในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นความเป็นจริงนะครับก็ ทำการเมืองหรือ รับใช้ประเทศชาติโดยกันก็ขอให้ พูดในสิ่งที่เป็นความจริงนะครับ การที่เราจะพูดอะไรที่ เลยเถิดไม่ใช่เรื่องความเป็นจริงนั้นผมเชื่อว่า โลกสมัยนี้ในเรื่องโซเชียลหรือการที่พี่น้องประชาชนติดตาม จะเป็นผู้ลงโทษเองถ้าใคร พูดแล้วในสิ่งที่ เอ่อเอาข้อมูลที่ไม่ถูกต้องมามาพูดในสภาครับ ขอให้เชื่อมั่นนะครับว่าเราทำอยู่ อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราตอบได้อยู่แล้วนะฮะ ครับ ขอบคุณนะครับ